จริงๆอ่ะ
ไม่เหมือนทุกวัน
ตารางงานครึ่งปีหลังเป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่าแน่นเอียดมากเลย
ตารางงานครึ่งปีหลัง แน่นเอียดไหม <laughs> ก็ก็มีมีคิวไปไกลแล้วเหมือนกันครับผมก็เป็นเรื่องที่รู้สึกดีใจมากๆเนาะที่แบบว่าเออมีคนติดต่อแล้วก็มีคนแบบว่า ติดต่อแล้วเชื่อใจให้เราทำงานหลายงานมากๆแล้วก็แต่ละงานก็จะมีความแตกต่างกันไปเราก็ถือว่าฝึก
อืม
วิทวิทเขาเรียกว่าอะไรวิทยายุทธ ไม่ใช่ไม่ได้วิทยายุทธนะครับผมก็ฝึกวิชาระเบียบวินัยต่างๆหรือฝึก
อุ๊ยแต่
skill ต่างๆด้วยก็รู้สึกสนุกและ enjoy
จริงๆในแต่ละงานมันมีความตื่นเต้นในทุกๆงานเลยนะ
อืม
ทุกงานเลยครับผมโดยเฉพาะงานนี้เลยครับ
อืมงานครับ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ตอนแรกไม่คิดว่าพี่แพทจะจัดใหญ่มากใช่ พอมาเห็นสเกลงานหรือว่าสิ่งที่เขาตั้งใจทำให้แบรนด์แล้วก็ตัวเราสองคนเราก็รู้สึกแบบปลื้มปริ่มในใจลึกๆเหมือนกันก็เลยแบบอาจจะเกรง กว่าปกติ
เหมือนกันครับใช่รู้สึกแบบพอเห็นว่าสเกลงานค่อนข้างไม่ไม่ค่อนข้างครับก็ใหญ่ใหญ่พอสมควรเลยก็ ตื่นเต้นครับ
ครับ
เรียกว่ามันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไหมคะพี่ซีนิวแต่ละงาน
เอ่อ แล้วแต่แล้วแต่ทางทางแบรนด์เขาจัดมาให้ครับผมแต่ถ้าแบรนด์นั้นก็ ใหญ่ใหญ่มากๆเลย
ใหญ่ครับ
จริงๆพอแฟนคลับมาดูบ่อยๆเนี่ยเขาคาดหวังเนี่ยเราต้องแบบว่าเตรียมเซอร์ไพรส์ให้เขาตลอดมาในทุกๆงาน
ให้มันไม่เหมือนกันแต่ละงาน
มันมีความกดดันความเครียดไหมว่าเออเราต้องยังไง
รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้กดดันหรือเครียดขนาดนั้นนะเรารู้สึกว่าในสิ่งที่เรา
อืม อืม
เขาจัดงานนี้ขึ้นมาหรือเราอยากทำโชว์เงี้ยเรารู้สึกอยากทำให้ทุกคน happy แล้วเราก็ happy ที่ได้โชว์เหมือนมาแบ่งปันรอยยิ้มซึ่งกันและกัน
ใช่ครับเหมือนเราก็มามอบความสุขให้ทุกคนแล้วในขณะเดียวกันทุกคนก็แบบคอยเป็นกำลังใจให้เราตอนที่เราแบบอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขมากๆเหมือนกันครับ
อย่างพี่เสียจะนิ่งๆแต่นุนิวอาจจะมีความตื่นเต้นในทุกๆครั้งที่จะต้อง
ผมก็ไม่นิ่งนะ
<laughs> ก็ดูพี่ซีดูเออคลิปลุก
คลิปลุกคลิปลุก
<laughs> อ๋อคือ
อะแต่นุนิวก็ดูแบบว่า
ผมจะแบบอาการออกใช่ไหมครับว่าตื่นเต้นเอานิดนึงครับจริงก็ทุกงานเลยครับตื่นเต้นวันนี้ก็ตื่นเต้นครับตอนนี้ก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันครับ
อืม เลิกลักนิดนึง อืม
จริงๆมันมีทั้งในประเทศแล้วต่างประเทศเลยใช่ไหมคะ เราจะ
ใช่ครับที่ที่ต่างประเทศก็มีติดต่อหลายที่เหมือนกันครับแบบเป็น fan meet เนาะใช่ก็รู้สึก
อืม
happy นะที่เขาอยากเอาเราแบบไปโชว์แล้วก็มีแฟนคลับที่มีคนมาดูเราไม่ใช่แค่คนไทยครับ
พองานแน่น
อืม
อืม
มีการดูแลตัวเองพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงกันบ้าง
สุขภาพเราต้องยังไงบ้างในแต่ละคน
MAMI เลยครับผม
อ่า
<laughs> ใช่
<laughs>
เลยครับ
ใช่ก็มี MAMI นะครับผม
เป็นตัวช่วยใช่ครับเป็นตัวช่วยที่สำคัญ
ตามสูตรเลย
เลย
ใช่ตัวที่หนูเลือกแล้วก็ตัวที่เฮียเลือกแล้วก็ตัวอื่นก็ดีด้วยครับผมก็อยากให้ลองใช้กันแล้วก็ ส่วนหลักๆก็เป็น basic ในการทานอาหารให้ครบแล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอแล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอครับ แต่ใดๆก็คือต้องมีความสุขก่อนในการทำงาน everything ใดๆที่เราอยากจะทำอะไรเงี้ยเราต้องแบบ happy ก่อนเราจะได้แบบว่าไม่เครียดไม่มีสารอะไรหลั่งความเครียดมาทำให้หน้าเราดูโทรม
อืม ใช่ครับอย่างเวลามาเจอซนๆทุกคนก็เราก็จะหลั่งสารที่แบบทำให้เรามีความสุขออกมา
มันมีวิธีหลั่งยังไงลูก หลั่งสารที่มีความสุขกับลูก
<laughs> นั่นสิครับ นั่นสิครับ
ตัวตกใจวะ
เป็นเป็นคำเปรียบเปรยครับผมแต่
เออ
อืม
จริงๆจริงๆผม นี่หนมไปลึกเกินไปครับผม
มันสร้าง energy ยังไงให้เรารู้สึกว่ามันต้องแบบมอบเตรียมมอบความสุขให้กับแฟนๆทุกครั้งที่เจออะในแต่ละคนมีวิธีสร้างยังไง
ครับ อืม
แต่ละคน
เหมือนผมรู้สึกว่าแค่เราได้เจอพวกเขาแล้วเวลาที่แบบทุกคน ยิ้มแล้วก็ส่งเสียงเฮฮามาให้พวกเราอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกแบบมีความสุขมากๆแล้วจริงอยากอยากพูดคุยกับพวกเขาให้นานๆด้วย
อืมพูดสักแบบปีหนึ่งเลย
โหพูดปีหนึ่งไม่กินข้าวไม่อาบน้ำไม่ทำอะไรเลย
อันนี้พูดเลยครับ
แปลว่านอกจากจะมอบความสุขให้แฟนๆแล้วแฟนๆก็เหมือนแบบมอบความสุขส่งกลับมาให้พวกเราด้วย
ใช่จริงๆมันเป็นของที่คู่กันครับผมเรารู้สึกว่าการที่เราทำงานแต่ละผลงานหรืออะไรถ้าไม่มีแฟนๆสนับสนุนผลงานหรือว่าซีรีส์หรือว่า
อืม
งานต่างๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่า ไม่ไม่มีใคร <laughs> ก็มีซนๆครับผมมีซันชายมีแฟนคลับหนูนิวเองที่คอยสนับสนุนตรงนี้มันเป็นแรงแรงผลักดันในการทำงานเราแล้วก็ passion ของเรามากๆที่เราจะทำงานต่อหรือว่ามีผลงานในอนาคตต่อ
อย่างวันนี้ครอบครัวซนๆเราใหญ่ขึ้นทุกวันเรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกอุ๊ยดีใจอยู่แล้วครับผมรู้สึก
อืม
happy มากๆรู้สึกยินดีมากๆที่ ไม่ว่าใครที่เข้ามาใหม่ที่ทำความรู้จักเราหรือว่าใครที่อยู่กับเราก่อนแล้วก็ไปพักผ่อนแล้วก็กลับมาหาเราเราก็รู้สึกแบบดีใจเหมือนกันครับ
กลับมา เอาไปพักผ่อน
เอา
ใช่ครับ
<laughs> กลับ
มีมีพัก
ไปพักผ่อน
ไปพักผ่อน
เออ
เราเราก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครอบครัวของพวกเราตลอดเวลาเลยครับ
ใช่ ไม่ว่าเวลาไหน
ใช่ครับอยากให้ครอบครัวของเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วย
เออ อย่างแฟนคลับหลายคนก็เป็นห่วงเรื่องแบบว่าเวลาเราไปไหนแล้วมีคนมารุมทิ้งอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ล่าสุดที่ไปสนามบินอย่างเงี้ยแล้วคนก็มารุมทิ้งอะไรเงี้ยตรงนี้ทางทีมเรามีความปลอดภัยยังไงบ้างที่ดูแลเรา
ๆอืม ก็จริงๆมันของทางฝ่ายเกาหลีเนาะที่ที่ดูแลเราก็ตอนแรกขาไปก็มีมีการ์ดครับผมแล้วก็ตอนหลัง
อืม
เหมือนเราก็ได้คุยกับทางทีมเกาหลีแล้วว่าเออเดี๋ยวเขาแบบครั้งหน้าก็จะมีการ์ดมาดูแลพวกเราแต่ตอนที่เราไปนะตอนนั้นเราก็พยายามแบบช่วยเหลือกันมากสุดไม่ว่าจะเป็น เอ อาร์ หรือว่าทีมช่างหน้าช่างผมก็ช่วยกันดูแลแบบสุดๆครับผม
ก็คือเอ
อืม
อาร์ กับข้างหน้าช่างผมก็คือเป็นการ์ดให้เราแทนประจำ
ใช่ ทุกวันนี้ก็เป็นครับผมใช่
จริงๆมันใช้ชีวิตลำบากนะพอแบบว่าคนอยากเข้าหาเราเยอะมากขึ้น
ใช่
ใช้ชีวิตลำบากไหม
อืม
ที่จริงเราเรา
ผมไม่ได้มองว่าลำบากครับอืมจริงๆเราก็ดีใจด้วยซ้ำครับที่มีคนแบบรู้จักเรามากขึ้นเรื่อยๆครับอืม
อืม ครับผม
แล้วเรามีการดูแลตัวเองยังไงอะคะเวลาที่แบบอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จริงๆเราดูแล ดูแลกันยังไง
แล้วก็ ก็
<laughs> จริงๆเราก็เป็นเราครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรก็เป็นทาง อยากให้ทุกคนเหมือนกันสมมติว่ามีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราก็อยากให้ทุกคนให้ความร่วมมือกับทางค่ายด้วยเพื่อ
อืม
แบบประโยชน์ของทุกคนแบบตัวเราเองหรือตัวแฟนคลับเองมากที่สุดครับผมก็อยากให้ทุกคน happy ที่เจอเราแล้วก็เรา happy ที่เจอทุกคนเหมือนกันก็อยากให้แบบให้ความร่วมมือกับทางค่ายด้วยที่แต่ละครั้งที่ประกาศ
ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าตกใจมากสุดขีดอะไรอย่างนี้มีไหมคะแปลกๆที่เข้ามา
ใช่
มันจะตกใจด้วยเหรอ
แปลกๆตกใจ
แปลก แปลกเหรอครับ
น้องตกใจแล้วค่ะ
มันมีเขามีแบบเข้ามาถึงเนื้อถึงตัวเรามา
เออก็เห็นบ้างครับเห็นบ้างแต่ไม่ได้บ่อย
อาจจะ อาจจะมีบ้างครับอืม
แบบไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ถ้าไม่ทันตั้ง ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับอืม
จริงๆมันมีกลัวไหมพอแบบว่าคนเข้ามารุมเยอะๆโดยที่เรายังไม่แบบว่าตั้งตัวหรือว่า ไม่มีคนมากันอย่างเงี้ยมันต้องแก้สถานการณ์เฉพาะหน้ายังไงบ้าง พี่ซีต้องปกป้องน้องหรือว่าน้องจะปกป้องพี่ดี
ช่วย <laughs> ช่วยกันปกป้องครับ
ช่วยช่วยกันครับช่วยช่วยกัน
ใช่ครับ
เวลาเจอเหตุการณ์อย่างนั้นเราเราบอกกับเขายังไงบ้าง
บอกกับเขายังไงก็เราก็มีมีการคุยกับทางค่ายครับผมแล้วก็ประกาศทางค่าย
อืม
ไม่ว่าแบบอาจจะมีทั้งภาษาไทยอังกฤษหรือว่าภาษาต่างชาติก็ จริงๆก็ให้ทางค่ายประกาศเนาะอย่างที่บอกไปอยากให้ความร่วมมือทุกคนจะได้
อืม
happy ตัวศิลปินตัวแฟนคลับจะได้ happy
อืมใช่
อืมแต่แฟนคลับทุกคนก็เป็นห่วงเราในเรื่องความปลอดภัยใช่ไหม
ครับ หายห่วงได้ครับผมแล้วก็ช่วยๆกันครับ
อืมถามเรื่อง
อืม จริงๆยังไม่ค่อยได้คุยเรื่องนี้กับคุณพ่อคุณแม่เลยครับแต่ก็เราก็คุยกันเองนี่แหละครับ <laughs> คุยกับเฮียแล้วคุยกับทางค่ายอยู่เป็นประจำเลยครับเราก็ ต้องระดมความคิด <laughs> ไม่ถึงกับระดมความคิดครับ
เดี๋ยวยิ่งใหญ่เลยนะลูก
เราก็
ไม่ถึงขั้นนะ
ใช่ครับอืมแล้วก็ช่วยๆกันครับ
อืมถามเรื่องหนึ่งเรื่องบัตรของนุนิว
โอ้
ที่หมดภายในไม่ถึงห้านาที
ตอนแรกแบบโอ๊ย <laughs> ทำไมหมด
ต้องบนด้วยเหรอบนไหม
หมดเร็ว อ๋อ ก็อืมจริงๆก็แอบบนไว้นิดหน่อยครับว่าแบบว่าถ้าบัตรออนไลน์ครับขายแบบเกินเก้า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 ใบจะติดปีก
อ่ะ
ติดติดปีกโชว์ครับแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับแต่ก็ตอนแรกตกใจมากครับที่แบบไม่ถึงห้านาทีก็หมดแล้วเพราะว่าที่นั่งตั้งแบบสองพัน
เกินแล้วแหละ
สองพันกว่าที่ครับสองพัน
พัน
สองพันสามร้อยสองพันสี่ร้อยกว่า
ที่นั่งสามพัน
ห้องสามพันเหรอฮะ
ฮะสาม
ไม่ใช่สองพันสี่เหรอครับ
สามเลยเหรอครับ อ้าวจริงเหรอครับอุ้ยสามพันเลยเหรอ
อ่ะ take สองใหม่พูดหน่อยอ่ะที่นั่งสองพันอ่ะเปลี่ยนเป็นสามพันดีกว่า
อ่ะเทคสองครับ
ครับก็ ตกตกใจมากๆที่แบบ <laughs> ตกใจมากๆครับที่อยู่ดีๆ ไม่ถึงห้านาทีก็ขายหมดเลยที่นั่งตั้งประมาณสามพัน สามพันที่นั่งครับไม่คิดว่าทุกคนจะจะมีแบบคนมาหามาดูเยอะขนาดนี้ครับทั้งที่เป็น แฟนมีตคอนเสิร์ตครั้งแรกของผมด้วยก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่ที่สุดเลย
ถ้าสามพันแล้วติดปีกมันคงไม่พอพี่ว่า
โอ้ต้อง
ต้องติดเทอร์โบแล้วมั้งมั้ง
ติดเทอร์โบ
ติดเทอร์โบติดเจ็ตอุ้ย
เออ
ติดเจ็ตบินขึ้นไปเลยครับทะลุ
หรือว่าเอาสลิง
ทะลุหอ
เออ
มีสลิงลงมาห้อยลงมาแล้วติดปีกแล้วก็บินรอบๆฮอ
บินโอ้ยเฮียทำนะ
เออ จริงๆพี่ซีมีเตรียม
อ๋อเฮียเฮียออก
ไปไปบิน
มีเตรียม
ทาง
ด้วยไหม
ของขวัญให้น้องไหม
อะไรนะครับ
มีเตรียมของขวัญให้น้องไหมปีแรกที่เรา สนิทกันขนาดนี้
มี มีแน่นอนครับผมก็ ไม่บอกอาจจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยไม่รู้ดีแต่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้มาด้วยใจ
จริงๆไม่ต้องให้ก็ก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
ใช่ แต่หนูต้องเซอร์ไพรส์อะไรอย่างหนึ่งแน่
อันนี้คุยกันเองหรือคุยกับพี่เนี่ย
ฮะ
พี่เริ่มงงแล้วเนี่ยพี่เริ่มแบบยังไง
ๆก็ครับ ก็ครับผมก็มีแน่มีแน่นอนครับผมมีแน่นอน
อ่ะถ้านุนิวขอพี่ขอเฮียเขาอยากได้อะไร
ถ้าขอเฮียได้เหรอครับ
เออของขวัญน่ะ
มีอะไรอยากได้
เออไม่ได้อยากได้เป็นของครับ
อ่าโอเคไม่ให้
เป็น ไม่ให้ก็ได้แค่
อะไรอยาก
<laughs>
แค่มางานแค่แบบมามาเชียร์มาเป็นกำลังใจ
ได้อะไร
โอเค
ให้ก็ก็ดีใจแล้ว
ให้เราไปถือป้ายไฟอย่างที่หนูเคยไปถือป้ายไฟที่คอนเสิร์ตนี่แหละ
แต่เฮียมาอยู่แล้วครับ
แล้วบัตรออนไลน์เนี่ยตอนอ่าเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเฮียตั้งใจจะซื้อให้เท่าไหร่คะบัตรออนไลน์
ใช่ บัตรออนไลน์อะครับ
มันเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ผมอะผม ผมมากดบัตรจริงครับผม บัตรออนไลน์ไม่ได้แบบเล็งไว้แต่กดบัตรจริงแต่ก็กดไม่ทันเขาเหมือนกันเคย
กดไม่ทัน
เคยคุยเล่นๆไม่ได้คุยเล่นคุยจริงจังมากว่าถ้ากดบัตรได้จะมาแจกแฟนคลับกดไม่ทัน
ก็ <laughs> กดไม่ทันแล้วแฟนคลับทุกคนแบบอืมดีใจครับที่ทุกคนให้ความให้ความ
อุ้ยแบบ
ให้ความสนใจ
แต่ดีใจแบบแทนแทนมากๆแบบว่าไม่คิดเหมือนกันว่าแบบจะหมดไวขนาดนี้แล้วแบบที่นั่งแบบเยอะมากๆแปลว่า หนูเป็นคนดังแล้วครับ
เฮียด้วยไม่ใช่ผมคนเดียวซะหน่อย
รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนเพราะแอบรู้โชว์มาแล้ว
เตรียมโชว์อะไรไว้ไหมคะแบบแสดงละครก็เห็นล่าสุดเป็นลมกลางกองถ่าย
โอ้ย โอ้ยอันนี้
ยังไงอ่ะเราเชื่อสนิทใจเลยอ่ะน่าสงสารเขานะ
โอ้ย ก็ตอนแรกตอน
ไม่โกรธครับไม่โกรธ
ไม่โกรธเนาะ
ตอนแรกก็อืมตอนแรกก็ แบบตื่นเต้นมากแบบรู้สึกสนุกครับอยากลองแกล้งเฮียดูเพราะไม่เคยแกล้งแบบนี้เลยแต่ว่า
อืม
พอแกล้งแล้วแบบเห็นเฮียเป็นห่วงแล้วก็เริ่มไม่อยากแกล้งแล้วครับจริงๆตอนนั้นพอเสร็จแล้วก็รู้สึกแอบรู้สึกผิดนิดนึงด้วยที่แกล้ง
ขอโทษหน่อยไหมขอโทษหน่อยไหมเออ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โกรธขนาดนั้นครับผมเราแค่แบบว่าเอ้ยเป็นห่วงอะไรอย่างนี้มากกว่า
อืมครับ
เฮ้ยขอโทษทำไมอ่ะ
เออเป็นลมอ่ะ
<laughs> สรุปครั้งหน้าเฮียแกล้งผมบ้างแล้วนะ
โอเคครับ
ก็คุยคุยเล่นกันอยู่ถ้าครั้งหน้าหนูแกล้งหนูเฮียไม่เชื่อนะ
อินเสิร์ตครับอินเสิร์ต
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
<laughs>